เล่นเท่าไหนถึงจะรู้ว่าไปต่อยาก แล้วควรจะต้องเล่นใหม่เผื่อ ID นั้นเกลือจนเกินไป หรือเราใช้ทรัพยากรไปเยอะแล้ว อาจจะไม่ได้ทีมตามที่เราหวัง จะทนเล่นแบบเดิม หรือว่าเล่นใหม่ดีงั้นเดี๋ยวเรามาเหลากันสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์หลังจากที่เปิด Global มา ถึงแม้ว่าเขาจะมีของแจกในการเช็คชื่อแต่ละวันนะครับ หรือว่าจะมีโค้ดบ้างเล็กน้อย แต่ของโดยรวมไม่ได้แจกเยอะ และในกรณีที่เราไม่ได้เติม เล่นเป็นสายฟรี เอาจริงๆเล่นได้นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าเรามีตัวแค่ไหน หรือถ้าเล่นเป็นสายแค่เติมรายเดือน โดยเฉพาะสนับสนุน Ruby เนี่ยเราจะได้ EP เพิ่มขึ้น เอาจริงเล่นได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฟาร์มได้แบบต่อเนื่องไหม เพราะสิ่งสำคัญของเกม Seven Knights Re:Birth ก็คือการฟาร์ม ยิ่งฟาร์มที่ด่านมีระดับสูง โดยเฉพาะ 8-1 เป็นต้นมาเนี่ยอาจจะฟาร์มตัวละครไปก่อน เพื่อให้มีตัวแล้วก็ไปผ่านด่าน เพราะการที่เราจะมาถึงด่านที่ 14-1 ได้อาจจะต้องใช้เวลารวมถึงต้องทำตัวละครไปในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครพื้นฐานเราจะสามารถผ่านได้ แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์ ต่อให้แม้จะเป็นอุปกรณ์ 5 ดาว แต่แค่ออฟหลักตรง เราก็สามารถเอาหยิบจับมาใช้ก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบหาตะบี้ตะบันให้ถึง 6 ดาวเลย แล้วเราจะโถมตีบวก 15 ไปเลยอย่างนั้น ทองอาจจะไม่เพียงพอในการใช้ key หลักสำคัญในการผ่านด่าน พื้นฐานจะอยู่ที่ตัวละครสีม่วงซะมาก ในกรณีที่ดวงเกลือมากๆนะครับ อย่างเช่นยูอิกับอีวานเนี่ยสำคัญเลย 2 ตัวละครนี้ The Best นะครับของจริง ส่วนที่เหลือเราต้องสลับตัวละครใส่ตามด่านรีน่าจะค่อนข้างตอบโจทย์เพราะเขาจะมี passive ที่จะเพิ่มความเสียหาย critical ให้ แล้วก็เพิ่มผลต้านทานด้วย โดยส่วนมากแล้วทีมก็จะเป็นประมาณนี้ ในกรณีที่เราเล่นแทโอเป็น damage หลัก แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเราสามารถใช้เล อันเนี้ยพอพาผ่านด่านในช่วงแรกได้ดีแบบมากๆ หรือถ้าในกรณีที่ไม่เติมเลย เราก็ใช้เซตทีมนี้นะครับ S เป็นตัวลดเกราะ มีเพิ่มอัตราจุดอ่อนของเรเชล มี heal มี sup มี buff แต่ถ้าเราสามารถทำเฟิงเยี่ยนไปถึง C6 และ 6 ดาวบวก 5 ได้นะ แล้วก็ไปใส่เซตพวกอัตรา critical ได้ บอกเลยว่าเซตนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเฟิงเยี่ยนเขาก็จะมีคุ้มกันความเสียหายด้วย ต่อเนื่อง 2 turn ดีโคตรเลย แต่ตอนแรกเขาแจกเลไง ในกรณีที่เราได้ยอนฮีมาก่อน เอามาใส่ได้นะครับ ถ้าเทียบกันยอนฮี 6 ดาว กับแทโอ 6 ดาว ยอนฮีจะเล่นได้ง่ายกว่า เพราะยอนฮีเนี่ยเขาจะมีสถานะหลับด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะใส่หลับศัตรูและเป็นแบบหมู่ ส่วน skill ที่ 2 เขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายถึง 3 ฮิต 3 ตัวละครดีเลย แต่ถ้าเรามีแทโอและมี C ที่สูงแน่นอนครับแทโอก็จะดี มันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นทีมอะไรทีมกายภาพทีมเวท เพราะยังไงเดี๋ยวหลังๆ เราก็ต้องเล่นหลาย ๆ ทีมหรือหลาย ๆ ตัวอยู่ดี เมื่อเรามีทีมแล้วทีมพวกนี้จะสามารถพาผ่านด่านที่ 14 ได้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย รวมถึงเราต้องมีของอุปกรณ์ด้วยนะครับเพื่อไปฝันร้าย แต่ถ้าเราอยากจะผ่านด่านไปให้ไกลมากกว่านั้น อันเนี้ยต้องขึ้นอยู่กับระดับ C ของตัวละคร เราต้องหาตัวละครซ้ำๆเพื่อมาทำการข้ามขีดจำกัดปลดขีดความสามารถ พวกนี้จะได้ความสามารถสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าถึง C2 ได้ถึง C6 ได้ ข้อดีในการที่เราผ่านด่านไปได้ไกล ถ้าเรามาถึงปลดที่ 14 แล้วปลดล็อกฝันร้ายเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยเราก็ควรที่จะต้องพิจารณาแล้วล่ะ ว่าเราจะเล่นต่อไหม เพราะการที่เราฟาร์มมาจนถึงตรงนี้ เราต้องทำตัวละครไปในระดับหนึ่ง รวมถึงเราต้องกดเนื้อเรื่องแทบจะทั้งหมดของกิจกรรมกลุ่มนักเดินทางแล้ว อย่างนี้ผมผ่านหน้า 14 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือหน้า 15 คือเวลาเราผ่านพวกนี้เราก็จะได้รับตั๋วแล้วก็ทรัพยากรเยอะ อย่างเดินทางฟาร์ม ruby ก็เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยเขาจะให้เราต่อสู้ซ้ำๆครบถึงตามจำนวนรอบ หน้าสุดท้ายก็จะได้รับตั๋ว ตั๋วพวกนี้เราสามารถเอาไปทำการเปิดสุ่ม เรียกอัศวินในตู้แรกได้ ถ้า ID นั้นน่ะเกลือมากๆ เกลือจัดๆ เปิดถึง 200 200 200 ถึงจะการันตีตัวในรายการปรารถนา อันเนี้ยทรงไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ควรที่จะต้องรีบขยับขยาย หรือหลุด rate บ่อยในช่วง100นะครับ แล้วไปออกตัวละครที่ไม่ได้ใช้ ถ้าออกพวกตัวละครที่เราสามารถ mix ทีมได้ในอนาคต อันนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วยังสามารถคิดทีมที่จะเล่นในอนาคตได้ เหมือนกันครับ ในกรณีที่เราไต่หอ แล้วผ่านไปจนถึงชั้นที่สูงแล้ว ซึ่งก็จะได้ทรัพยากรมาเยอะ เขาจะมีพวกตัวละครระดับตำนานให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นชั้น 50 ชั้น 100 แล้วเราเปิดตัวละครได้เกลือแบบมากๆ เราก็จะเสียทรัพยากรจากตรงนั้น ถึงแม้ว่าเราจะสามารถรวมอัศวินเลือกได้ก็ตาม อันเนี้ยบอกเลยว่าโคตรเปลืองนะครับ เพราะระบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเอาไว้ช่วง late game จะไม่ง่ายเลยในการที่เราจะได้ทองในช่วงเริ่มต้นเยอะ ด้วยความที่ว่าทรัพยากรจากกิจกรรมนะครับจะค่อนข้างมีจำกัด ถึงแม้ว่าจะได้เยอะมากๆในช่วงแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบตั๋วเปิดสุ่มก็ตาม แล้วอีกอย่างต่อให้เราฟาร์ม ruby ได้ในแต่ละวัน แต่ถ้าอัศวินยังไม่ได้เป็นรูปแบบทีมจริงๆจังยังไม่มีพวกทีมตี rate เลย ยังตี rate ชั้นสูงมากกว่า 7 ไม่ได้ ก็อาจจะต้องพิจารณา ID นั้นแล้วนะครับว่าควรจะต้องเล่นใหม่ไหม ยกตัวอย่างถ้าเราจะวางแผนเล่นทีมแทโออย่างน้อยแทโอต้องเป็น C2 หรือ 6 นะครับ ถ้าใจดีเลยก็คือควรจะต้องถึง C6 อันเนี้ยภายในช่วงเวลาที่เราเล่นใหม่เขาจะมีเรียก Pick Up Welcome ใช่ไหมครับของแทโอเป็นตู้สำหรับมือใหม่ ก่อนที่ตู้จะหมดเราต้องทำแทโอให้ถึง C6 ให้ได้ หรืออย่างน้อย C2 นะครับ ซึ่งแน่นอนการที่เราจะทำแบบนั้นน่ะต้องใช้ ruby เยอะแบบมากๆ เขาการันตี 200 200 เนี่ยได้ 1 ตัวแบบแน่นอนนะครับ ดวงดีก็อาจจะได้ก่อนในการเปิด 100 ออกมาเลยประมาณนั้น โดยส่วนมากคนที่เปิดพวกตู้ Pick Up อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 50,000 ruby ขึ้นนะครับไปจนถึงอาจจะ 90,000 ruby ถ้าดวงเกลือจัดๆนะส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ดวงดีหน่อยก็ 50,000 ดวงเกลือหน่อยก็อาจจะหมดหนักหน่อยนอกจากดวงดีแบบจัดๆอาจจะเปิด10ทีออก3ตัวออก2ตัวอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่น่าจะไม่ใช่แบบเราแน่นอน <laughs> ดูจากทรงแล้วนะครับฉะนั้นเราต้องมานั่งคำนวณว่าเราฟาร์ม ruby ในแต่ละวันได้เท่าไหร่เพียงพอที่จะเปิดทำแทโอ C6 ได้ไหมก่อนที่กิจกรรมจะหมดเพราะพื้นฐานถ้าเราทำตัวละคร C ไปได้สูงแน่นอนครับก็จะดึงความสามารถและจะเล่นได้ง่ายมันจะมีความน่าเล่นแตกต่างกับตัวละครที่ C น้อยแบบมากๆทีมจะไปได้สุดทางจะเล่นได้หลายคอนเทนต์หรือในอนาคตเขาก็จะมีพวกกิจกรรมใหม่ๆมาหรือเขาจะมีพวกกระดานหมากรุกเราสามารถเลือกตัวละครได้ก็ตามแต่พื้นฐานเอาจริงนะ7วันแรกเราก็รู้ได้แล้วล่ะควรที่จะต้องพอหรือไปต่อต่อให้แม้ว่าเราจะเล่นช้าหน่อยแต่ด้วยความที่ว่ากิจกรรมในช่วงแรกอ่ะมันสำคัญแบบมากๆนะครับที่จะแจกทรัพยากรเยอะเราต้องพยายามอาศัยดวงเปิดให้ได้ตัวละครและทีมที่เราจะเล่นฉะนั้นเราก็ควรจะต้องตั้งเป้าหมายไว้ให้ดีแต่พื้นฐานที่เชียร์เลยก็คือทำทีมแทโอไปก่อนทีมเวทเดี๋ยวเราค่อยตามมาทีหลังส่วนถ้าเราจะเล่นทีมเดททีมถึกก็ว่ากันไปอันนั้นค่อนข้างเฉพาะถึงแม้ว่าในอนาคตเขาก็จะมีแจกตัวละครเยอะก็ตามเพียงแค่เรา login หรือเก็บเลเวลบัญชีถึงแต่กว่าที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะคนอื่นก็จะก้าวกระโดดและเติบโตในทรัพยากรที่ได้เหมือนกันในกรณีที่เติมไม่เยอะนะครับฉะนั้นการเริ่มใหม่ไม่แย่ในเมื่อเรารู้แนวทางในการเล่นช่วงต้นแล้วถ้าไอดีไปต่อไม่ได้จริงๆผมเชียร์ให้เล่นใหม่นะแต่จะทนเล่นไปก็ได้ทนเล่นได้แต่หลังๆไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับนอกจากเปิดบอทอันนี้ผมเล่นมาวันที่5อย่างที่เห็นใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้ทำแล้วครับเพราะว่า stamina ไม่พอใช้ในแต่ละวันจะดันด่านก็ยากเพราะดาวของตัวละครไม่มากพอถึงแม้ว่าจะเปิดปลดล็อกช่องตัวละครที่สำคัญที่สำคัญไว้เรียบร้อยแล้วแต่หลังๆต้องหวังพึ่งพวกอุปกรณ์6ดาวฉะนั้นกว่าจะฟาร์มได้อีกการที่เราได้ทีมตัวละครที่จะเล่นเลยในช่วงแรกก็จะดีมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าจะไปทางไหนดีส่วนตัวผมก็มาพูดเหลาประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปเล่นใหม่ควรที่ต้องเริ่มตอนไหนอย่างช้าหน่อยดูกิจกรรมนะครับว่าเราไปถึงไหนแล้วกับหอคอยที่เราไต่ไปทรัพยากรใช้ไปเยอะไหมในการเปิดสุ่มก็คำนวณดีๆเกลือมากไปเล่นใหม่แต่ถ้าเกลือน้อยเปิดได้หลายๆตัวละครอันนั้นก็เอาไว้เก็บผสมได้ยิ่งถ้าไม่มีทีมที่ต้องการการเริ่มใหม่ไม่แย่นะครับ part นี้ก็ประมาณนี้พูดไปเรื่อยไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่านะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับของจริง